พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสอง แล้วดาวิดตรัสว่า นี่คือที่สำหรับพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้า นี่จะเป็นที่สำหรับแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของอิสราเอล ดาวิดทรงจัดเตรียมเพื่อสร้างพระวิหาร ดาวิดทรงบัญชาให้รวบรวมคนต่างด้าวที่อยู่ในแผ่นดินอิสราเอล และพระองค์ทรงจัดคนสกัดหิน ให้เตรียมหินสกัด เพื่อสร้างพระนิเวศของพระเจ้า ดาวิดยังทรงเตรียมเหล็กเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นตะปูของบานประตูรั้ว และเป็นเหล็กหนีบ ทั้งทองสำริดเป็นจำนวนมาก เหลือที่จะชั่งได้ และไม้สนสีดานับไม่ถ้วน เพราะว่าชาวไซดอนและชาวไทระนำไม้สนสีดาจำนวนมากมายมาถวายดาวิด เพราะดาวิดตรัสว่า ซาโลมอนบุตรของเรายังหนุ่มและอ่อนประสบการณ์ และพระนิเวศซึ่งจะสร้างถวายพระยาเวห์นั้นต้องงดงามอย่างยิ่ง มีชื่อเสียงและสง่าราศีท่ามกลางบรรดาประเทศทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจึงจะจัดเตรียมไว้ ดาวิดจึงทรงเตรียมไว้มากมายก่อนพระองค์สิ้นพระชนม์ ดาวิดทรงกำชับซาโลมอนและบรรดาผู้นำ แล้วพระองค์ทรงเรียกซาโลมอนราชโอรสของพระองค์ และกำชับท่านให้สร้างพระนิเวศถวายพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ดาวิดรับสั่งกับซาโลมอนโอรสของพระองค์ว่า ลูกเอ๋ย เรามีใจประสงค์จะสร้างพระนิเวศถวายพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของเรา แต่มีพระดำรัสของพระยาเวห์มายังเราว่า เจ้าได้ทำให้โลหิตตกมาก และได้ทำสงครามใหญ่โต เจ้าอย่าสร้างพระนิเวศเพื่อนามของเราเลย เพราะเจ้าได้ทำให้โลหิตตกเป็นอันมากต่อหน้าเราบนแผ่นดินโลก นี่แน่ บุตรชายคนหนึ่งจะเกิดมาแก่เจ้า เขาจะเป็นคนแห่งความสงบ เราจะให้ความสงบแก่เขา ให้พ้นจากศัตรูทั้งสิ้นของเขารอบด้าน เพราะเขาจะมีชื่อว่าซาโลมอน และเราจะให้สวัสดิภาพ และความสงบแก่อิสราเอลในสมัยของเขา เขาจะสร้างนิเวศเพื่อนามของเรา เขาจะเป็นบุตรชายของเรา และเราจะเป็นบิดาของเขา และเราจะสถาปนาบัลลังก์แห่งราชอาณาจักรของเขา เหนืออิสราเอลตลอดนิรันดร นี่แหละลูกของข้าเอ๋ย ขอพระยาเวห์สถิตอยู่กับเจ้า และขอให้เจ้ามีความสำเร็จสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ตามพระดำรัสเกี่ยวกับเจ้า ขอเพียงพระยาเวห์ประทานให้เจ้ามีความเฉลียวฉลาดและความเข้าใจ และทรงให้เจ้าปกครองอิสราเอล เพื่อให้เจ้ารักษาธรรมบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า แล้วเจ้าจะประสบความสำเร็จ ถ้าเจ้าจะระมัดระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และกฎหมาย ซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสเกี่ยวกับอิสราเอล จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวและอย่าหวาดหวั่นเลย และนี่แน่ เราได้จัดเตรียมไว้เพื่อพระนิเวศของพระยาเวห์ด้วยความเหนื่อยยาก เป็นทองคำหนัก สามพันสี่ร้อย ตัน เงินหนัก สามหมื่นสี่พัน ตัน ทองสำริดและเหล็กเหลือที่จะชั่ง เพราะมีมากมาย เราเตรียมไม้และหินด้วย เจ้าจะเพิ่มเติมอีกก็ได้ ยิ่งกว่านั้น เจ้ามีคนทำงานมากมาย คือช่างสกัดหิน ช่างก่อ ช่างไม้ และช่างทั้งหมดผู้ชำนาญในงานทุกชนิด ที่เกี่ยวกับทองคำ เงิน ทองสำริด และเหล็ก ช่างจำนวนนับไม่ถ้วน ลุกขึ้นทำไปเถอะ ขอพระยาเวห์ทรงอยู่กับเจ้า ดาวิดทรงบัญชาผู้นำทั้งปวงของอิสราเอล ให้ช่วยซาโลมอนโอรสของพระองค์ด้วยว่า พระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงอยู่กับพวกท่านไม่ใช่หรือ และพระองค์ไม่ได้ประทานการหยุดพักสงบแก่พวกท่านทุกด้านหรือ เพราะพระองค์ทรงมอบชาวแผ่นดินนี้ไว้ในมือของเรา และแผ่นดินนั้นก็ราบคาบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้าประชากรของพระองค์ บัดนี้จงทุ่มเทจิตใจและชีวิตของพวกท่าน ที่จะแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน จงลุกขึ้นสร้างสถานนมัสการของพระยาเวห์พระเจ้า เพื่อจะได้นำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์และเครื่องใช้อันบริสุทธิ์ของพระเจ้า มาไว้ในพระนิเวศที่สร้างขึ้นเพื่อพระนามของพระยาเวห์